ถามนิดหนึ่งที่อาตมาอยากจะรู้ก็คือพูดถึงพลตำรวจโทเรวัชเขากล่าวถึงอาตมาโจมตีอาตมาอาตมาต้องพูดตรงๆว่าเฮ้ยอันนี้คุณสมบัติของนายพลตำรวจไทยเหรอที่บอกว่าเฮ้ยอาตมาปีนเสาไฟปีนเสาสถานีวิทยุให้มันกระโดดลงมาแล้วเราไปกระทืบซ้ำอันนี้คือมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของนายพลตำรวจคุณตอบถามว่านี่คือคุณภาพของตำรวจไทยเหรอที่ทำอย่างนี้ต่อประชาชนนะฮะหลายคลิปมากนะฮะนายตำรวจนายพลคนนี้นะฮะไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจยินดีไม่ยินดีเพียงแต่ว่าเขา มี
ไปออก พูดถึงพลตำรวจโทเรวัชนี่เหรอ คุณภาพของไอ้ส้นตีน กูเกษียณมาแล้ว เออนี่ผมอุตส่าห์เรียกท่านแล้วนะ มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ย ทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
ทำเอาท่านเรวัช ดุเดือดเหมือนกันนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าคลิปเสียงเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้รับชมสั้นๆเนี่ย เรียกว่าเป็นออเดิร์ฟแล้วกันต้องบอกว่าท่านเรวัชเนี่ยคุณผู้ชมเดือดจริงๆเพราะมีการบอกนะครับว่าตอนนี้ ก็ตามหาเหมือนกันนะพระปีนเสาเนี่ยไม่รู้ว่าท่านหายไปไหนมีการให้ลูกน้องเนี่ยเช็คพิกัดว่ามาหรือเปล่าแถวกาญจนบุรีแต่ท่านเรวัชบอกว่าไม่เห็น ยังไม่เจอตัวเลยสำหรับพระปีนเสาหรือว่าพระครูปลัดธีระ ซึ่งล่าสุดเนี่ยท่านเรวัชก็มีการไลฟ์สดคุณผู้ชมต้องแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พระครูปีนเสาหรือว่าพระครูปลัดธีระ ได้มีการพูดพาดพิงมาที่ท่านเรวัชก่อนคุณผู้ชมคือมีการพูดเนี่ยมาถึงท่านเรวัชในประเด็นว่าเฮ้ยทำไมออกมาพูดต่างๆนานาท่านเรวัชมาพูดแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการพาดพิงไปถึงตำแหน่งของท่านเรวัชกลิ่นเกษรด้วยคุณผู้ชมซึ่งท่านเรวัชเนี่ยก็มีการมาตอบโต้กลับในคลิปไลฟ์ล่าสุด เพื่อเป็นการเตือนความจำมาคุณผู้ชมเราไปฟังเสียงซะหน่อยของพระครูปลัดธีระที่ได้มีการโต้กับท่านเรวัชกลิ่นเกษรฮะ
ถามนิดหนึ่งที่อาตมาอยากจะรู้ก็คือพูดถึงพลตำรวจโทเรวัชเขากล่าวถึงอาตมาโจมตีอาตมาอาตมาต้องพูดตรงๆว่าเฮ้ยอันนี้คุณสมบัติของนายพลตำรวจไทยเหรอที่บอกว่าเฮ้ยอาตมาปีนเสาไฟปีนเสาสถานีวิทยุให้มันกระโดดลงมาแล้วเราไปกระทืบซ้ำ อันนี้คือมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมของนายพลตำรวจไทยเหรออยากจะถามสำนักงานผู้ตำรวจแห่งชาติเหมือนกันก็ตลอเหมือนกันว่าเฮ้ยเรามีเราผลิตคุณภาพของนายพลที่ เหยียบย่ำประชาชนแม้อาตมานี่เป็นพระสงฆ์ด้วยนะยังเหยียบย่ำทำลายบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีอาตมาได้ขนาดนี้เนี่ยคุณภาพตำรวจไทย มันมันมันนี่คือคุณต่อถามว่านี่คือคุณภาพของตำรวจไทยเหรอที่ทำอย่างนี้ต่อประชาชนนะฮะหลายคลิปมากนะฮะนายตำรวจนายพลคนนี้นะฮะไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจยินดีไม่ยินดีเพียงแต่ว่าเขา มี เอฟ ซี เยอะแล้วเขาเป็นข้าราชการนายพลตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วมาบิดเบือนใส่ร้ายแล้วจูงใจให้กระทำการรุนแรงนอกกฎหมายหรือไม่ใช่ไหมแล้วเขาเขามีคลิปแบบนี้ลักษณะแบบนี้ใช้ความรุนแรงใช้การกระบวนการนอกกฎหมายอย่างเงี้ย หลายๆเคสหลายๆกรณีซึ่งเราเป็นห่วงคุณภาพของตำรวจไทยนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมนี้เป็นเสียงของพระครูปลัดธีระทีนี้มาเราในประเด็นล่าสุดก็คือที่ท่านเรวัชได้มีการออกมาไลฟ์สด ท่านก็พูดนะคุณผู้ชมครั้งก่อนเนี่ยเป็นการเตือนก็คือท่านเรวัชเหมือนมีการเตือนพระปีนเสานะคุณผู้ชมบอกว่าหากว่าอย่าไปทำร้ายท่านเลยคืออย่าไปไปไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงหรือไปทำร้ายหากว่าเจอท่านเนี่ย ก็แค่ไม่บิณฑบาตไม่ไหว้หรือว่าเดินผ่านไปเฉยๆต่างคนต่างอยู่ซึ่งล่าสุดท่านเรวัชเดือดจริงคุณผู้ชมมีการพูดเลยว่า กรณีที่ท่านทำแบบนี้เนี่ย ท่านใส่ผ้าเหลืองเนี่ย และทำตัวแบบนี้ล่อนไปล่อนมาอะไรแบบนี้ท่านเรวัชมองเลยนะผู้ชมว่า มันคือการเป็นการเสื่อมมากๆซึ่งท่านเนี่ยไม่พอใจเนื่องจากว่า ท่านเรวัชเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนธรรมะธรรมโมนะเจอผ้าเหลืองเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านจะยกมือไหว้ แต่กับพระปีนเสาเนี่ย ทำไมท่านไม่ฟังความเห็นของคนอื่นบ้างทำไมท่านเนี่ยเอาความเห็นของตัวเองเนี่ยตัดสินว่าฉันเนี่ยถูกไปหมดซึ่งท่านเรวัชก็มีการฝากข้อความหรือเตือนไปนะผู้ชมบอกว่า หากว่าท่านเนี่ย ยังอยากอยู่ในแบบผ้าเหลืองอยากให้คนกราบไหว้หรือว่านับถือเนี่ย ก็ควรปรับปรุงตัวเองเอาคำติชมต่างๆนานาเนี่ยมาปรับปรุง ไม่ใช่ใครโต้ใครพูดทีก็โต้เขากลับไม่เห็นด้วยกับคำพูดคนอื่นซึ่งท่านเรวัชก็มองว่าท่านเนี่ยยังห่มผ้าเหลืองยังใช้ผ้าเหลืองเนี่ยในการบิณฑบาต หาข้าวอะไรต่างๆนานาอย่างท่านที่ท่านเรวัชพูดเนี่ยคุณผู้ชมท่านเรวัชก็ยังมีความแสดงห่วงใยนะแม้ทางด้านของพระครูปลัดธีระเนี่ยจะโต้กลับมาก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันงานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหท่านเรวัชยังทนไม่ไหวคุณผู้ชม โต้กลับรุนแรงแล้วก็ต้องบอกว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยใช้คำที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาเราไปฟังเสียงท่านเรวัชดูฮะ
พระปีนเสายังไม่มาการมั้งครับลูกน้องยังไม่ส่งข่าวนะครับ ลูกน้องยังไม่ส่งข่าวนะครับว่า ท่านจะมาการหรือเปล่าถ้ามา ธรรมดาก็มาได้นะครับแต่ถ้ามาทำพิเรนมาปีนทรงปีนเสาก็ ก็บอกว่าให้ใช้ดุลพินิจเอาครับว่าจะถวายอะไรท่านนะครับ คือ มองคนอื่นไม่ดีอย่างเดียว นะครับมองคนอื่นไม่ดีอย่างเดียวนะครับ มองตัวเองถูกอย่างเดียว นะครับ ไปออก พูดถึงพลตำรวจโทเรวัชนี่เหรอ คุณภาพของไอ้ส้นตีน กูเกษียณมาแล้ว เออนี่ผมอุตส่าห์เรียกท่านแล้วนะเออ ต้องเรียกไอ้ส้นตีนแล้วมั้งมาเนี่ยนะฮะ เรียกท่านแล้วเนี่ย ไอ้ชิบหาย เอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวแล้ว ชัก เก่งนะมึงเนี่ย เออ มันต้องพิจารณาตัวเราเองที่ว่าเราบกพร่องอะไร เราไม่ดีตรงไหน มึงเอาผ้าเหลืองมาห่มคลุมตัวไปบิณฑบาตหาแดกเนี่ยทำให้คนเขาเสื่อม ศรัทธาในผ้าเหลืองปกติเราเห็นผ้าเหลืองเนี่ยเราก็ยกมือไหว้แล้วเอามือลูบหัวแต่กูไหว้มึงไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่พระ นะครับ ผมไม่ทำแล้วครับผมมองจะคอยห้ามนะครับ ผมจะคอยห้ามมีอะไรเนี่ยจะบอกเฮ้ยอย่าไปทำ หยุดนะ ห้าม ถ้าใครไปทำร้ายผมก็จะจับ ช่วยจับส่งพนักงานสอบสวนด้วย <laughs> นะครับ แต่ผมอยากให้มันจบนะ แม้นั้นก็ออกมาเห่า ว่างปุ๊บ ก็ออกมาพูด อาตมาแหมกูละหมั่นไส้มึงนะ นะครับ จริงมันไม่ใช่ประเด็นผมอะเขาเป็นประเด็นขัดแย้ง อ้าง พระพุทธศาสนาปกป้องพระพุทธศาสนา ไปว่า ไออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะครับ ผมไม่รู้อะแต่กูฟังมึงพูดกับอาจารย์เบียร์พูดกูฟังอาจารย์เบียร์มันลื่นหูกว่า กูเห็นหน้ามึงกูก็ปวดทั้งขี้แล้วไอ้ นะครับ เห็นหน้ามึงเนี่ยกูก็แม่จริงๆอ่ะ ดูโง่เฮงก็รู้แล้วว่าใครกันล่อน นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันยังไงอ่ะ แต่ผมว่าไอ้อาจารย์เบียร์ผมมองมันจะสอนผิดสอนถูกผมไม่รู้อะแต่ผมดูแล้วมันสนุกสนาน นะครับแล้วมันก็แทรก หลักธรรมแลกศักดิ์ ไอ้หลักธรรมะเข้ามา แต่กูฟังมึงแล้วกูธรรมะคืออะไรแม่ มึงไปถามพ่อมึงไปว่าธรรมะคืออะไร ฮะ ถ้ามาคุยกับผมไปออกรายการคุยกันถ้าจะถามผมว่าธรรมะคืออะไรผมจะถามว่าแล้วมึงรู้ไหมว่าวิสามัญคืออะไร วิสามัญฆาตกรรมคืออะไร โอ้ท่านอย่ามาถามไอ้พระหานี่ให้ผมอารมณ์เสียเลยนะครับ ถามกวนตีนน่ะถามตอบไม่ตรงใจมันก็นั่น นะครับ ธรรมะคืออะไร ผมจะถามวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า แล้วมันก็จะไม่ดี คือมึงเสือกห่มผ้าเหลืองไง นะครับ ห่มผ้าเหลืองพอเราไปพูดไม่สมควรก็ไม่นั่นนะครับ ถ้าจะไปออกรายการกับผมก็มึงสึกก่อนแล้วไปออก สึกก่อน ไม่นั้นผมเห็นมันผมก็ต้องยกมือไหว้เพราะผมไหว้ผ้าเหลืองเนี่ย นะฮะ แม่ ไม่แม่ เลือกผมเลือกอาจารย์เบียร์ครับ ผมเลือกอาจารย์เบียร์นะครับ มันหน้าตามันสดชื่น หน้าตามันสดชื่น นะครับ ตอนหลังนี้ก็ดีหน่อยนะ คือพอพูดอะไรเนี่ยมันรู้สึกไอ้ ไอ้พระปีนเสาไฟเนี่ยก็พูดสุขุมขึ้นนะครับ ไม่รู้ครับถ้าใครมาถามผมว่าธรรมะคืออะไรเนี่ย ผมจะถามกลับไปเลยครับผมไม่ตอบว่าธรรมะคืออะไร ถามว่าวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า นะครับ มันเก่งใครเก่งมันเก่งคนละทาง นะครับ มันมันแย่แล้วครับคือต้องประเมินสถานการณ์นะครับ โดนตบมั่ง โดนถีบมั่ง ต่อไปมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆไง มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ คนทำเขาไม่ได้คิดว่าแกเป็นพระ เขาคิดว่าเอาผ้าเหลืองมาคุมหาแดก นะครับ เราอย่าคิดว่าเป็นพระสินะครับ คือมัน วัดปฏิบัติมันก็ไม่ได้สัตว์ขับรถเก๋งไปบิณฑบาต เอาเงินที่ไหนมาซื้อรถเก๋งอะมันก็ไม่เข้าท่าแล้วกูก็ไม่ใส่บาตรแล้ว วัดอยู่ไหนก็อยู่ไม่ได้ แล้วมาจีบปากจีบคอพูด มันไม่เข้าท่า ไปเดินธุดงค์อะไรอย่างนั้นได้ที่เขายังไม่จับศึกนี่มันยังมันยังไม่ได้ปาราชิกนะผมไม่เรียกท่านแล้วนะผมเรียกมันแล้วนะ คือหนึ่งถ้ามันปาราชิกอย่างเงี้ยจับศึกได้ นี่มันโลกติเตียนนะครับ ปีนเสาไฟมั่งทำโน่นทำนี่ไม่สมควรบ้างอะไรบ้างเลิกเลิกติเตียน ไอ้นี่มันไม่ได้โง่นะ ไอ้นี่มันไม่ได้โง่นะ ไอ้อย่างนี้แม่นต้องไม่ให้ศึกครับ ต้องนิมนต์ไปธุดงค์แล้วก็หายไปเลย นะครับ เจอตรงไหนก็นินิมนต์ครับ นิมนต์ไปธุดงค์ เข้าไปภูคงภูควายอะไรอย่างนั้นนะ คือผมมองว่าสติมันไม่ดี คนด่าคนอื่นไม่ดีหมดอ่ะ ดีตัวเองคนเดียวอ่ะ นะครับ บางครั้งมันก็พูดมีเหตุผล บางครั้งมันก็พูดเพ้อเจ้อ นะครับ ผมไม่เรียกท่านแล้วนะครับ ไอ้ใส่บาตรนี่มันแล้วแต่เรา นะครับเดินบิณฑบาตมาเนี่ยเวลาจะใส่บาตรเนี่ยมันแล้วแต่เรา ไม่เป็นไรครับเอาไปตัดต่อก็ ปล่อยเถอะครับ พระดีผมก็กราบเท้าเลยนะครับพระส้นตีนอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะครับ มันไม่ไหว มาพูดหงุดหงิดอารมณ์นะครับ ปล่อยเถอะครับมาใครจะเอาไป ตัดต่อ ก็เห็นนะไปตัดต่อกันเยอะฮะผมก็นิมนต์หน่อย นิมนต์ นิมนต์มาบิณฑบาต ที่จังหวัดกาญหน่อย นะครับ ผมเตรียมลูกศิษย์ลูกหาไว้เตรียมใส่บาตรแล้ว นะครับ มันกวนตีนเข้าทุกทีนะฮะ เออ มันชักกวนตีนผมหงุดหงิดฮะมาเนี่ย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ